มาระบายสีตามอีโมจินี้กันค่ะ และวันนี้แม่จ๋าก็มีเรื่องเสียงกระซิบจากป่าช้ามาเล่าให้ฟัง
ค่ำคืนหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีเรื่องเล่ากันว่า หากเดินผ่านป่าช้าหลังหมู่บ้านในเวลาหลังเที่ยงคืน จะได้ยินเสียงกระซิบเบาๆ ที่ดังขึ้นมาจากใต้ดิน แพรว เด็กสาวผู้ชอบท้าทายตำนาน จึงชวนกลุ่มเพื่อนไปพิสูจน์ความจริง เมื่อถึงป่าช้า แพรวและเพื่อนๆ เริ่มเดินตามทางเดินแคบๆ ที่มีเพียงแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือส่องนำทาง ขณะที่ทุกคนเดินเงียบๆ เสียงกระซิบเบาๆ ก็เริ่มดังขึ้นมาจากพื้นดินข้างๆ ทำให้พวกเขาได้หยุดชะงัก เสียงอะไรอะ หนึ่งในเพื่อนถามเบาๆ ด้วยความกลัว แต่แพรวยังคงเดินต่อไป ใจเธอเต้นรัว แต่ความอยากรู้ก็ทำให้เธอไม่ยอมหยุด เมื่อเดินลึกเข้าไปในป่าช้า เสียงกระซิบก็ยิ่งดังขึ้นจนทุกคนเริ่มรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังตามหลังพวกเขาอยู่ พวกเขาพยายามหันไปมอง แต่ก็ไม่เห็นอะไรเลย พอหันกลับมา ก็พบว่ามีเงาลางๆ ที่ไม่ใช่ของคนในกลุ่มซ่อนทับพวกเขาอยู่ กลับกันเถอะ แพรวพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆ เพื่อนๆ เห็นด้วยทันที ทุกคนรีบวิ่งกลับออกมาจากป่าช้า แต่เมื่อวิ่งพ้นจากเขตนั้นแล้ว เสียงกระซิบกลับดังตามมาจนถึงหน้าหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีใครกล้าที่จะผ่านป่าช้าในเวลากลางคืนอีกเลย เพราะต่างเชื่อกันว่าหากได้ยินเสียงกระซิบจากป่าช้า วิญญาณที่นั่นอาจจะตามกลับมาด้วย
จบแล้วนะคะทุกคน นี่ก็เป็นแค่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดหัวใจให้แม่จ๋าเยอะๆ นะ